กูบ้าแน่ๆเลย
มันเถียงกับมึงแล้วกูหมดแรงว่ะ หมดแรงขำไอ้เหี้ย
อืมไม่ทันไรมึงอึบกันแล้ว
กูได้ยินเสียงอ่ะ
ขี้ คน ท้องไอ้สัตว์
อึบอึบ
กูว่าแล้วแม่งน้ำเยอะเต็มท้องตอนนี้ท้อง
น้ำ อึบอึบอึบ
ก้อง
แม่งแป๊บเดียวอึบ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 
อึบอึบพอง
อึบ อื้อหือ
ไม่ต้องมาอืออะไรเลย
กูว่า มันไม่ธรรมดา
เรื่องนี้นี้เร็วไปไกล
มันไม่ธรรมดา
มันไม่ต้องยุ่งอะไปไกลทั้งคู่เลย
เอ้ยเมื่อกี้ได้ยินไหมที่มันมันพออึบอึบอึบอ่ะเพราะว่าส่งลิงก์ไปแล้วอ่ะอึบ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 
อึบอึบพอง
กูกำลังเดินมาดูทางนี้เลยแม่งอึบอึบอึบ
นี่หรอก
แม่ง
ไอ้เขียดต้มยำ
ที่ในน้ำนะ อืม อึบเลยครับ
สปาเกตตี้
หาวะ
เมื่อกี้ไอ้ท้องเลยเนี่ยแค่ท้อง
แม่งหาจริงว่ะ น้ำตาไหล
ก็อยู่ดีๆกูได้ยินอึบอึบอึบโอ้โห
เออ
ป้า
แบบนี้มันไม่อึบไม่ได้แล้วเนี่ย
เฮียแม่งหาจริงว่ะ
อ่าจริงอะไรจริง
โอ้จริงๆกระทิงแดงเลยอะ
อืมเกย์จริงกระทิงแดง
เอเร็วกำลังอมไม้อยู่นะครับผม
เฮ้ยผมอมเหรอ
อื้อหือเยดริวก็ฝึก skill อมอยู่
คิวโม
โอ้
ไอ้
โอ้ย
ไอ้แม่ง
โอ้ยไม่หรอ
ไอ้ไอ้
โอ้ย โอ้ย
สกิลอม
โอ้ยเหี้ย น้ำลายหยด
ไอ้ไอ้โดนมึงคิดอะไรเนี่ย
น้ำลายไหลแล้ว
มึงโดนไล่ได้เลยเหรอ
น้ำลายเราไหลแล้วอะ
ฟังผู้ชายทำแล้วมัน มันน้ำลายไหล
ไอ้นั่นก็อึบ
โอ้
ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ก็อม
ไป
มึง
ไอ้นี่ก็น้ำลายไหล
มึงไม่
โอ้ย
ปวดท้องอยู่